だけど今日も徐々に文句なんかやって。
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม 4 of Fun
Today แรงเก่ง
แรกเก่ง
เย้
วู้
เย้
มึงเป็นบ้าอะไร
ผมเนี่ยเป็นคนดี
ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กับไมค์ใหม่ว่ะเสียงเราเนี่ยจะคมชัดกว่าเดิมหลายเท่าตัวนัก
แล้วสุดท้ายก็ปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ
วันนี้เรากลับมากับ10อันดับอุลตร้าแมนที่เร็วที่สุดในจักรวาลอ่ะจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่า ไป
อันดับที่10ฮะก็คือเป็นของอุลตร้าแมนเกรทของเราเองคุณมอส
ผมบอกเลยว่าเป็นอุลตร้าแมนแห่งเทพเจ้า
ซึ่งมีแจ็คชินโดเนี่ยเป็นผู้สิงสถิต
<laughs> ผมบอกเลยว่าคนคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริง
ใช่
วันๆเนี่ยเอาแต่เสพ
โอ้โห
ค้ายาค้ามนุษย์
ค้าประเวณี
แต่กุญแจเนี่ยทำมาทุกอย่างแล้วเหลือแค่อย่างเดียวคือว่าติดคุก
ถ้าเกิดโดนก็พ่วงมือด้วยแล้วกัน
ซึ่งความเร็วของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ช้ามากช้ามากๆคือเอาง่ายคือว่าทำตัวเหมือนเร็วแต่ไม่เร็วอ่ะแล้วตัวนี้ก็อ้วนปึกปักแต่ว่าความเร็วของเขาเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับผมแจ๊คครับความเร็วในการบินเนี่ยถึง26มัค
ยังไงอ่ะ โอ้โห
ความเร็วในการวิ่งเนี่ยถึง9มัคเลยทีเดียวเชียว
โอ้โห
ผมบอกเลยว่าในซีรีส์นี่มึงช้ามาก
เพราะเขาเนี่ยไม่อยากโชว์พลังที่แข็งแกร่งคุณมอส
สำหรับปล่อยแสงเนี่ยมึงก็หลบไม่ทัน
ยืนทื่อๆอยู่นะ
แล้วก็เจ็บจะไปจะตายร้องโอดโอยร้องยังไง
โอ้ยอันดับที่9ฮะก็ตกเป็นของอุลตร้าแมนเมบิอุสฟินิกเบฟนั่นเองคุณมอส
เป็นอุลตร้าแมนแห่งปาฏิหาริย์คุณแจ๊ด
โอ้ยังไงอ่ะ
ระหว่างอุลตร้าแมนเบบิอุสกับอุลตร้าแมนฮิคาริ
เขาได้มาหล่อรวมกัน
กลายเป็นอุลตร้าแมนเบบิอุสฟินิกเบฟ
โอ้โห
และความเร็วของเขาเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดาทุกอันนะ
ในชุดเกราะเอ็มเพลเลอร์เนี่ยถึงกับอึ้งว่าความเร็วมันเร็วเกินไปหรือเปล่าวะความเร็วในการบินเนี่ยถึง10มัคและความเร็วในการวิ่งเนี่ยถึง25มัคเลยทีเดียวเชียว
แสดงว่าตัวนี้เนี่ยวิ่งไวกว่า
แต่ว่าความเร็วในการบินเนี่ยมันช้าไปหน่อยว่ะวิ่งเนี่ยกินขาดแน่นอน
ใช่อุ้ย
แม่เจ้า
ไม่ธรรมดาเลยอันดับที่8ฮะก็ตกเป็นของอุลตร้าแมนนีออสนั่นเองคุณมอส
เป็นอุลตร้าแมนตัวเดียวที่ออกซีรีส์มาช้ามากพระเอกก็หัวร้าน
เขาเรียกว่าผมบางดีกว่า
แล้วก็แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนนีออสนี่อุลตร้าแมนนีออสเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเลย
เขาเนี่ยมีลักษณะที่คล่องแคล่วว่องไวนะถ้าดูในซีรีส์
ปราดเปรียวเหมือนกับอุลตร้าแมนรุ่นแรกแต่ว่าความเร็วของเขาเนี่ยบอกง่ายๆเลยว่าอย่าทำให้นีออสโกรธ
โอ้โหถ้าเกิดทำให้โกรธเนี่ยมันจะวิ่งเร็วมาก
วิ่งเร็วถึง6มัคและความเร็วในการบินเนี่ยถึง30มัคแม่เจ้า
อันนี้เนี่ยมันบินเร็วอ่ะ
เร็วกว่าฟินิกเบฟและเร็วกว่าเกรดด้วย
ใช่แสดงว่าอันนี้เนี่ยถนัดต่อสู้กับกลางอากาศอันดับที่7ฮะก็ตกเป็นของอุลตร้าแมนพาวเวอร์นั่นคุณมอส
ใคร
แล้วเขาเป็นใคร
เขาเป็นผู้แปลงร่างอุลตร้าแมนพาวเวอร์หรือว่านินจาแบ็กในตำนานบอกเลยว่าอุลตร้าแมนพาวเวอร์เนี่ยเป็นอุลตร้าแมนที่เร็วมากๆตัวหนึ่ง
แต่ว่าเขาหนักขาไง
เขามีอะไรไม่รู้มันจับขาเขาไว้
เขาเลยแบบว่าต้องโชว์พลังได้ไม่เต็มที่
เขาเรียกว่าผีจับหัว
ใช่มันก็อาจจะสะดุ้งนิดนึง <laughs> ถ้าเกิดไม่บอกกันก่อน
เขาเรียกว่าสกิดเป็นโดนอะไรของมึงอุลตร้าแมนพาวเวอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าตอนต่อสู้กับเบลตันเนี่ยชิบหายแล้วเบลตันเนี่ยสู้ไม่ได้ว่ะ
เออ
ความเร็วเขาเนี่ยมันเร็วมากขนาดบินตามเบลตันเนี่ยผมบอกเลยว่าเบลตันเนี่ยบินหนีไม่ทันว่ะ
อ่ะ ใช่
ล้มไปนอนกับพื้นว่าแต่ว่าพาวเวอร์ไม่ยอมว่าต้องฆ่ามันว่ะ
ต้องโชว์ให้เห็นแล้ว
แล้วหลายตอนเนี่ยเขาได้โชว์พลังว่าเขาเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนที่เร็วตัวหนึ่งเลย
เขามีความเร็วยังไงอ่ะ
ด้วยความเร็วในการบินเนี่ยถึง27 มัคและความเร็วในการวิ่งนี่คือ 9.99 มัคตีว่า10 มัคไปเลยผมบอกได้ว่าเร็วชิบหายไปวอดแล้วพอโผล่มาเจอใบเลี้ยวตบเหมือนเดิมว่ะแหม่เสียดายจังตัวนี้เสียดายเสียดายเสียดายนะ
อันดับที่6ฮะก็ตกเป็นของอุลตร้าแมนรีเจนนั่นเองคุณมอส
เป็นอุลตร้าแมนแห่งปาฏิหาริย์คุณแจ๊ดระหว่างอุลตร้าแมนคอสมอสกับอุลตร้าแมนจัสติกไรเซอร์
คุณก็ไปดูนักรบแห่งดวงดาวแล้วกัน
แล้วเขาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นปาฏิหาริย์มากๆด้วยความเร็วของเขาเนี่ยเร็วจนทำให้ดาเลชิออนเนี่ยถึงกับอึ้งมาก
ยังไงอ่ะ มันเร็วขนาดนี้เลยหรือ
แม่เจ้าผมบอกเลยว่าเร็วชิบหายไปวอดจนทำให้เขาเนี่ยต้องอพยพหนีไปว่ะเดี๋ยวมันตามล่าต้องหนีไปก่อน
ครับผม ครับ โอ้โห
ซึ่งความเร็วในการบินเนี่ยบอกเลยว่าเร็วโคตรพ่อโคตรแม่เร็วเลยเร็วทั้งหมด35
โอ้โห
มัค
แย่แล้ว
และความเร็วในการวิ่งเนี่ย12 มัคเลยทีเดียวเชียว
อันดับที่5ฮะก็คืออุลตร้าแมน X Zero Armor ในคุณมอส
หลังจากที่อุลตร้าแมนซีโร่เนี่ยมันเอาเกราะอัลติเมทซีโร่เนี่ยมาอวดว่ะแต่ว่าอุลตร้าแมนเอ็กซ์เนี่ยไม่ยอมแน่นอน
ยังไงอ่ะ เฮ้ยฉันต้องมีมั่งละ
และเขาเนี่ยก็ไปผลิตการ์ดเกราะอัลติเมทซีโร่ขึ้นมาว่ะ
ครับผม
ชิบหายแล้วแล้วเขาก็มีเหมือนกันว่ะทำให้ซีโร่เนี่ยอึ้งมากเฮ้ยมันมีเหมือนเราได้ยังไงวะ
แย่แล้ว
เดี๋ยวนี้มาทำกันได้ด้วยเหรอ
พลังแบบนี้กูกว่าจะได้มา
แต่มึงเนี่ยทำขึ้นมาเองว่ะแล้วแม่งบินเร็วเท่ากับกูด้วย
โห ใช่
ซึ่งความเร็วในการบินของเขาเนี่ยความเร็วในการบินเนี่ยไม่สามารถวัดได้
เพราะว่ามันเร็วถึงขั้นวาร์ปได้ไง
ความเร็วในการวิ่งเนี่ยมึงช้ามาก
โคตรพ่อโคตรแม่ช้ามาก
แม่งช้าถึง2มัคเต่าไล่กัดชิบหายแล้ว
แย่ละช้ากว่าพาวเวิร์ดเนี่ย
แต่ว่าความเร็วในการบินเนี่ยมันเร็วมากมันใส่เกราะแล้วมันเร็วแต่คุณแจ๊ดเนี่ยเร็วไอ้ชาติชั่วไอ้ทุเรศไอ้ควายคนก็ชอบให้คุณแจ๊ดโดนด่าผมด่าคุณแจ๊ดเนี่ยคนดูหัวเราะคิกคักคิกคัก
มันก็หัวเราะแค่ที่บ้านมึงนั่นแหละ อันดับที่4ฮะก็ตกเป็นของอันตรเมทซีโร่ในคุณมอส
อุลตร้าแมนซีโร่เนี่ยผมบอกเลยว่าความเร็วเนี่ยของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะช้ามากถ้าเปรียบเทียบกับอุลตร้าแมนทั่วไปแต่ว่าเมื่อเขาได้เกาะของอุลตร้าแมนโนอามาในชิบหายแล้วเป็นเทพเจ้าของอุลตร้าแมนเนี่ยมันต้องเร็วพอตัวแล้ว
ต้องมีความพิเศษในตัว
ซึ่งเขาเนี่ยว้าไปช่วยเหลือเหล่าพี่น้องอุลตร้าทั้งว้าไปช่วยเหลือผู้คน
โอ้โหคือในดาวอุลตร้าต้องให้ซีโร่เป็นคนวาร์ปคนเดียว
ซีโร่เนี่ยจะเป็นขี้ข้าแล้วแต่ว่าซีโร่เนี่ยไม่ปฏิเสธว่าพวกเขาเนี่ยเก่งอยู่คนเดียว
เพราะเขาเนี่ยได้รับบทอวยมาอย่างนี้
เขาได้เร็วที่สุดในดาวอุลตร้าแล้วในขนาดนี้นะความเร็วในการบินเนี่ยถ้าใส่เกราะอัลติเมทไว้นะความเร็วเนี่ยไม่สามารถวัดได้
เพราะมันวัดได้แล้วมันวัดไม่ได้จริง
แต่ว่าความเร็วในการวิ่งเนี่ยเหนือกว่าอุลตร้าแมนเอ็กซ์นิดหน่อยก็คือ 3มัคนั่นเอง
ๆยังไง เร็วกันแค่มักหนึ่ง
ก็ถือว่าเร็วกว่านั่นกันล่ะแต่
แต่คุณมอสเนี่ยมักง่ายว่ะ ซกมกมักง่ายสถุนอย่างเงี้ยอันนี้คุณมอสหมด
โอเค
เขาคนดูเขาชอบให้ผมด่าคุณมอส
โอเค
หากัน อันดับที่3ฮะก็ตกเป็นของอุลตร้าแมนออฟทรินิตี้ในคุณมอส
เป็นร่างสุดยอดของอุลตร้าแมนออฟและเป็นการรวมร่างระหว่างอุลตร้าแมนกิงกะอุลตร้าแมนวิกตอรี่อุลตร้าแมนเอ็กเข้ารวมร่างกับอุลตร้าแมนออฟกลายเป็นอุลตร้าแมนออฟร่างทรินิตี้
โอ้ย จริงเหรอเนี่ย
ผมบอกเลยว่าเป็นอุลตร้าแมนแห่งยุคใหม่เลย
แย่ละ
New Generation ใหม่
โอ้โห
และเขาเนี่ยเร็วชิบหายว่ะ
แย่แล้ว
ด้วยพลังของอุลตร้าแมนเอ็กแล้วกิงกะเนี่ยชิบหายและเร็วชิบหายไวบอดและความเร็วในการบินเนี่ยไม่สามารถวัดได้ไวชิบหาย
มันเร็วขนาดนั้นเลยอ่ะ
แต่ว่าความเร็วในการวิ่งเนี่ยแค่20 มัคแต่ว่า20 มัคเนี่ยก็ถือว่าเร็วที่สุดแล้วในบรรดาอุลตร้าแมน
ใช่เทียบในการวิ่ง20 มัคนี่เร็วมากนะของอุลตร้าแมนเนี่ยส่วนมากจะแค่10แค่9มัคนี่ก็เร็วละ
แม่เจ้าและเป็นอุลตร้าแมนยุคใหม่ที่เด่นพอตัวเหมือนกันสำหรับอุลตร้าแมนออฟ
ใช่ฮะ อันดับที่2ฮะก็ตกเป็นของอุลตร้าแมนซาก้านั่นเองคุณมอส
เป็นอุลตร้าแมนระหว่าง3เผ่าพันธุ์ในตำนาน
3 เผ่าพันธุ์อีกแล้ว
เป็นอุลตร้าแมนระหว่างอุลตร้าแมนคอสมอสอุลตร้าแมนไดนาและอุลตร้าแมนซีโร่
โอ้โห
ผมบอกเลยว่า3เผ่าพันธุ์นี้เนี่ยแม่งเก่งทุกตัวและมารวมร่างกันกลายเป็นอุลตร้าแมนซาก้า
แค่ชื่อนี้ก็อลังการแล้ว
แล้วแม่งวาร์ปได้ว่ะ
ยังไง
เร็วกว่าเซตอนแล้วเซตอนเนี่ยถึงกับอึ้งว่ะโอ้โหมันเร็วขนาดนี้เลยวะมันตามกูทันเหรอวะ
มันพิ้วขนาดนี้เลยหรือ
มันพลิ้วไหวอย่างกับสายน้ำรังลินแต่ว่าความเร็วในการบินเนี่ยคือว่าเขาไม่สามารถวัดได้
อีกแล้วมันขี้เกียจเขียนสเกลหรือเปล่า
แล้วอยู่ดีๆเขาก็บินไปต่อยเซตอนว่ะชิบหายแล้ว
โอ้โห
เร็วมากแต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย22 มัคก็ถือว่าเร็วที่สุดในบรรดาอุลตร้าแมนด้วยกันแล้ว
ใช่ขึ้นหลัก20ในเร็วมากแล้วนะ
โอ้แม่เจ้าเร็วเกินมองตามแทบไม่ทันชิบหายอันดับที่1ครับผมคุณแจ๊คครับผมอ่ะไม่ต้องสืบกันเลยกับอุลตร้าแมน
โนอาเนี่ยคุณมอสมันเร็วยังไง
มันเร็วเพราะว่าเขาเนี่ยมีเกราะโนอาเอจิสเนี่ยตั้งแต่เขาเนี่ยเกิดมาและเขาเนี่ยสามารถท่องไปทั่วจักรวาลด้วยเกราะโนอาเอจิสซึ่งเป็นค่าพลังที่ไม่สามารถวัดได้
คือมันมหาศาลจริงๆแล้วเขาเนี่ยไปช่วยดวงดาวต่างๆมาแล้วนับไม่ถ้วนเลย
ทั้งไปช่วยดาวอุลตร้าไปช่วยมนุษย์โลก
ใช่
และไปช่วยดวงดาวต่างๆที่โดนลุกลามจากสัตว์ประหลาด
คือมันคนละจักรวาลคนละกาแล็กซี่ด้วย
และเขาเนี่ยจะหาตัวจับยากมากและความเร็วในการวิ่งเนี่ยถือว่าเร็วพอตัว27 มัค
แล้วก็วิ่งเร็วที่สุดในบรรดาอุลตร้าแมนแล้วด้วย
ทุกตัวและตอนนี้ยังไม่มีใครโค่นสถิติเขาได้
ต้องรอดูอุลตร้าแมนใหม่ๆด้วย
ก็ขอจบกันไปเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ10อันดับอุลตร้าแมนที่เร็วที่สุดในจักรวาลที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงครับผมไอ้แจ๊ด
หลายคนเนี่ยก็อาจจะสนุกสนานนะฮะแล้วก็อาจจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความรู้แน่นอนในวันนี้ถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เราด้วย
ครับผม
ถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยก็กดกระทืบไลค์ให้เราเลย
กดด่ากันไปกดสแปมกันไปแล้วด่าคุณแจ๊คกันไปว่าไอ้ควายไอ้โง่หนังหมาหนังหมา
มาแน่นอนนะเร็วๆนี้หนังหมา
กับโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่
โอ้โห
ผมบอกเลยว่าทั้งขายเสื้อและมีอะไรเซอร์ไพรส์รอเราอยู่แน่นอนครับผม
แล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage For Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมเจ้าถึงไม่ตอบเขาอีกแล้วกูพูดสักกี่รอบดี
ผมเนี่ยนอนตื่นสายแล้วผมเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าเฟซเลยมึงแหละเข้าไปดูแล้วมึงไม่ตอบแทนกู ไอ้ควายวันนี้ก็ไม่ฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผมวู้ วู้ วู้
だけど今日も徐々に文句なんか言って日常を踊る。